สวัสดีครับเพื่อนๆสบายๆผักกินวันนี้กินกันง่ายๆนะวันนี้อยากกินข้าวไข่ดาวกรอบๆร้อนๆน,นี่ฝั่งนี้สองใบนะเนี่ยแล้วก็ข้าวโปะไปฮนะง่ายๆแบบนี้ถ้ากลัวจะจืดเราเนยังมีน้าจิ้มอันนี้เหลืออยู่ทําไว้ม่อคือ่ลาบแบบนี้ว้าวแบบนี่อขออนุญาตรับประทานอาหารมื้อน,นี้ครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่สิตุลาคม2567กครับผมทานข้าวกันครับผมมาขอญาตสลับกล้องหน้าไปทานข้าวกันครับผมสวัสดีทีฮะก็เพิ่งจะซักผงซักผ้าเสร็จนะอากาศข้างนอกฝนก็จะตกเนาะใครที่น้ําท่วมก็ขอให้น้ํำลดไวๆนะฮะแล้วก็เก็บของขึ้นที่สูงเนาะดูข่าวค้าวนะฮะใครที่ยังน้ําไม่ท่วมก็ดูข่าวค้าวให้ดีๆนะว่าน้ําจะ มาผ่านมาอะไรเมื่อไหร่ก็เก็บของขึ้นที่สูงแล้วแล้วก็สับฟงสับไฟเนะาะเดี๋ยวก็เป็นห่วงทุกคนนะครับมาทานข้าวกันทานกันง่ายๆนะอยากกินข้าวโอ้โหถ้วยมันเล็กไปไหม,มนเนาะอยากกินข้าวไข่ดาวร้อนๆทำอะไรให้ตัวเองลำบากอีกแล้วครับผม <c oughs> <c oughs> เดี๋ยวประหยัดจะประหยัดถ้วยกลายเป็นยากไปอีกต่อเจ้าทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากครับ <c oughs> <c oughs> ออืมอืมทานล้วกันมาั้ง่ายๆแต่ก็อร่อยนะอืม,อ,มอร่อยต้องใช้ทักษะในการกินข้าวนิดนึงเกิดการกินแบบมีสติมันจะได้จะได้เขาจะได้ไม่หกไห่ะกินแบบมีสติอะ่ะอืม อร่อยนี้นตามตาตาเจ้าเราก็เป็นคนเหนือนะขอให้น้ำแห้งเร็วๆเนาะทางเชีงใหม่อะ่ะโอ้โหโอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับอย่าลืมหาข้าวทานกันด้วยนะนึกว่าก่ดขวาจะได้ทานข้าวเช้าก็ ผมก็เป็นกําลังใจให้ทุกคนครับผมพึ่งตื่นพึ่งตื่นนะโมสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนแล้วลูกสวัสดีครับมารยาทดีหน่อยเร็วมีมารยาทด้วยเร็วสวัสดีครับเร็วๆอย่าให้ตาผู้ใหญ่รอดสวัสดีครับเขาพึ่งตื่นไงอ,อืสวัสดีอ๋อจะกินข้าวเหรออ๋อจะกินข้าวอ๋อกินไข่อ๋อปอนปอนปอนอ๋อเอาเนี่ยเหรอจริงร <Okay. S 1> จริงหรอือเปล่า,อ,าอย่าคายนะมาเร็ว แค้ยำๆอร่อยอร่อยโอ้หิวตื่นมาก็หิวธรรมะไม่ให้ทุกข์วันนี้สั้นๆครับผมลดเปื้อนคําว่าตัวกูของกูเวลาคนเราคิดถึงแต่ของทุกอย่างเป็นของเรามันก็จะเครียดเราต้องคิดว่าของที่เขาเป็นของเรามันก็จะเป็นของเราของที่ไม่ได้เป็นของเราเราก็จะไม่ได้ครอบครองเนาะนั่นแหละฮะลดเปื้อนความเป็นตัวกูของกูทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ของเราครับผมใจกลางคลิปหน้าครับผมสวัสดีนะฮะขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนครับ Have a nice day บาย บายเอาอีกใช่ไหมและรับฝากติดตามด้วย